เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในการฟังธรรม ธรรมะกับการสัญจร วันนี้มีโอกาสได้เดินทางจาก <coughs> อำเภอโนนไทย จะไปที่อำเภอปราสาทที่วัดป่าตะเคียนธรรมิการาม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ในการเดินทางธรรมะสัญจรก็ได้ <coughs> ร่วมเดินทางกับ <coughs> ผู้คนสัญจรไปมา รถลาก็เยอะบ้าง <coughs> เป็นบางพื้นที่ แต่ก็การพัฒนาการสร้างช่องจราจรการขนขวาย การทำ <coughs> กิจกรรมต่างๆ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเทศกาลปีใหม่ ที่ <coughs> ประชาชนได้เดินทางกลับบ้าน สังสรรค์ ส่งท้ายความเมาต้อนรับความเมากัน อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะขายดีเป็นพิเศษ <coughs> การเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลก ที่ต้องอยู่กับสังคม อย่างเข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ <coughs> การก็คือ ประชาชนเป็นหนี้ครัวเรือนมากขึ้น <coughs> รถลาก็มากขึ้น ถนนหนทางแคบลงอย่างรถติด นี่คือปัญหาของ <coughs> การเดินทาง แต่บางพื้นที่ถนนก็โล่ง แต่มีด่าน เขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่าด่านนะ อำนวยความสะดวก อำนวยความสะดวก หรือขัดขวางการจราจรก็ไม่เข้าใจ เพราะว่า <coughs> ถนนสี่เลน บีบให้เหลือเลนเดียว รถก็ติด ไม่รู้ว่า <coughs> ช่วยแบบไหน ช่วยการสัญจรให้สะดวกสบายขึ้น แต่รถติดยาว ก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจหาอะไรกัน ในช่องทางจราจร ก็เป็น เรื่องที่น่าคิด <coughs> เพราะการจราจรนั้นต้องเปิดช่องทาง ให้สะดวกสบาย แต่เจ้าหน้าที่ ผู้อำนวยความสะดวก กับ มาปิดช่องจราจร แล้วก็โบกเขียนใบสั่งเขียนอะไรกัน เห็นแล้วก็แปลกๆ <coughs> ทำไมไม่ติดกล้อง ติดกล้องเอา ใครทำผิดกฎก็กล้องก็เป็นเก็บเอา มันจะได้รถลาจะได้ไม่ติด <coughs> ทำงานให้เป็นระบบดิจิตอล เพื่อความสะดวกสบาย เปิดช่องจราจรให้เต็มที่กำหนด ช่องทางวิ่ง อย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาก็จะ <coughs> ไปเสียค่าปรับเข้าหลวงโดยไม่ต้องมี ด่านมากัก ให้ยุ่งยากเสียเวลา ทำผิดกฎก็ไปเสียค่าปรับเอาติดกล้อง เอาไว้ <coughs> ไม่ต้องเสียกำลังพล ที่ต้องมาตากแดด โบกไม้โบกมือเสี่ยงอันตราย ก่อให้เกิดอันตรายต่อ ทรัพย์สิน ชีวิตและทรัพย์สิน เพราะนั้นประเทศที่พัฒนาแล้ว กับประเทศกำลังด้อยพัฒนาหรือกำลังจะพัฒนา จึงมีนโยบายแนวคิด ที่แตกต่างกัน เพราะเขาต้องการที่จะระบายรถไม่ให้ติด เขาจึงเพิ่มช่องจราจร ให้มันกว้างขึ้นมากขึ้น <coughs> แล้วก็ติดกล้องไว้ ระเบียบแบบไหนก็ติดกล้องไว้ ใครทำผิดกฎจราจรก็ไปเสียค่าปรับ นี่สงสาร พนักงานต้องมาตั้งด่านเจ้าหน้าที่ต้องมาตั้งด่านโบกไม้โบกมือ เขียนเสียค่าปรับเสียอะไรกัน นะ <coughs> เห็นแล้วดู มันไม่ค่อยเป็นระเบียบ เพราะกีดขวางการจราจรเปล่าๆเพราะนั้นในธรรมสัญจรอุปสรรค ของการเดินทางก็คือ ร่วมเดินทางกับเพื่อนนักดื่มนักซิ่งนักบิดทั้งหลาย ต้องระมัดระวังแล้วก็ การสร้างช่องจราจรหรือการซ่อมแซมถนนหนทาง ก็ต้องระมัดระวัง และการใช้ ชีวิตสัญจร กับสัตว์โลก กับ <coughs> คณะ ท่านทั้งหลาย จึงจำเป็นจะต้อง ใช้ความเรียนรู้และเข้าใจในการพัฒนา ในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยเฉพาะ <coughs> การปิดช่องจราจรนั้นไม่รู้ว่ามีเหตุจำเป็นอะไร สร้างถนน มา เพิ่มช่องจราจร เพิ่มขึ้น พอสร้างเสร็จแล้วก็มาปิดช่องจราจร มันไม่รู้ว่า ทำเพื่ออะไร ธรรมะสัญจรจึงได้เห็นหลากหลาย ก็ลองหาคำตอบก็ลองหาคำถาม ต่อผู้ปกครอง หาคำถามผู้บริหารประเทศ มีนโยบายแบบนี้เพื่ออะไรเป้าหมายคืออะไร หรือเพื่อต้องการถ่วง การเดินทาง ถ่วงการสัญจร สร้างถนนเสียงบประมาณตั้งมากมายเพิ่มช่องจราจรไม่ใช่น้อย ทุ่มงบประมาณในการสร้าง ก็ไม่ใช่น้อย แต่กลับมาปิดช่องจราจร ขวางทางการเดินทาง และกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันเป็นระเบียบ สร้างคุณภาพ จะให้เขา ต้องมีคำถามในจิตในใจมากมาย เพราะการสัญจรนั้น มันต้องอำนวยความสะดวกความสบาย บางทีบางเส้นทางก็ถี่เกินไป ยี่สิบกิโลก็เจอด่าน ยี่สิบ สามสิบกิโลก็เจอด่าน แต่พอเส้นแถวอุบลไปมุกดาหาร โอ้เจอมาก จนน่าแปลกใจว่า เขาไม่มีงานอื่นทำกันแล้วเหรอ เจ้าหน้าที่เรา ไม่มีงานจำเป็นที่ต้องทำเหรอ ต้องมาปิดช่องจราจรกันจน น่ากลัว หรือว่ามิจฉาชีพ อยู่ในเครื่องแบบ น่า น่าสงสัยเพราะ มันถี่จนเกินเกินเหตุนะ เส้นจากอุบล ไปมุกดาหารนะ แล้วก็ เส้น สีคิ้วเดชอุดม มีมาก จนน่าใจหาย ว่าบ้านเมืองเรา มี <coughs> เจ้าหน้าที่ที่เข้มงวด จน เป็น สิ่งที่น่ากลัว วันในธรรมะสัญจรช่วงเช้าๆของวันนี้ก็ เป็นสัพเพเหระ เป็นการตั้งคำถาม หาคำตอบ ให้กับบ้านเมืองของเรา ต้องการพัฒนา ต้องการสะดวกสบายในการเดินทาง ช่องจราจร และการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน เป็นสิ่งที่ต้องศึกษา เป็นสิ่งที่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เข้าใจซึ่งกันและกันนะ <coughs> จะรู้ว่า เจ้าหน้าที่ ตำรวจ มีหน้าที่มาปิดช่องจราจรเพื่ออะไร ก็แปลกๆดีนะ แต่ที่ แปลกและก็มากเกินเหตุ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ผู้บริหารประเทศ ผู้ ดูแล ช่องทางจราจร ที่มีหน้าที่โดยตรงนะ ต้องมาดู การขัดขวางกีดขวางการจราจรนั้น ทำไปเพื่ออะไร นะ ก็ขอฝาก แนวคิดและแง่คิด เพื่อการพัฒนาติเพื่อก่อ ให้สังคมเราน่าอยู่ อย่าเป็นสังคมที่ น่าขยะแขยง น่ารังเกียจกันและกันไป น่าจะ มี ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ใส่ใจกันและก็เข้าใจกัน อยู่ร่วมกันในสังคมสืบไป วันนี้ก็ถือว่าได้เดินทางเป็นธรรมสัญจร รถลาครับคลั่ง จราจรติดขัด ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ ขอความคล่องตัว เป็นธรรมะ สัญจร ไปมา หาจุดร่วม <coughs> ที่มั่นคงให้กับชาติบ้านเมือง สิ่งที่พอเหมาะพอควรพองามพอสม ที่จะพัฒนาสืบไป ขออนุโมทนา